สวัสดีค่ะ วันนี้อีทพาทุกคนมาเข้าครัวนะคะ วันนี้อีทจะพาทุกคนมาแกงนี่ค่ะ เป็นแกงก้านตูนนะเจ้า แกงก้านตูนใส่ปลาดุกเนาะ แล้วก็เครื่องก็จะมีโหระพา ต้นหอมนะเจ้า มีบักแคน ขมิ้น กระเทียม กะปิ มะนาว แล้วก็มีตะไคร้นะเจ้า พริกใผจะโขลกใส่หรือว่าบ่โขลกใส่ก็ได้เนาะ แต่อีทจะบ่ใส่พริก อีทจะแกมทีหลังเนาะ เพราะว่าเผื่อน้องต้นข้าวกิ๋นตวยนะเจ้า นี่เจ้า โอเคเจ้า เรามาลงมือทำกั๋นเลย ก่อนอื่นเฮาจะต๋ำบักแคนลงไปก่อนนะเจ้า บักแคนมันไอ้นั่นยากเนาะ ใส่กระเทียมเข้าไปนะเจ้า ตามด้วยขมิ้นเนาะ แล้วก็นี่เจ้า กะปิเข้าไปเลย โอเคเจ้า เครื่องแกงเฮาก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าใผจะใส่พริกเลยก็ได้นะเจ้า แต่อีทยังบ่ใส่เนาะ นี่เฮาก็เริ่มมาทำก้านตูนกั๋นเลยเนาะ หั่นเป๋นชิ้นๆ เจ้า เป๋นชิ้นๆ นะคะ โอเคเจ้า เดี๋ยวอี๊ดขออนุญาตปาดตูนก่อนเนาะ เอาเจ้า อี๊ดก็หั่นตูนเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปล้าง ตะไคร้ก็หั่นเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ไปเจ้า เราไปแก๋งกั๋นเลย เอาละค่ะ ตั้งหม้อเลยนะคะ ใส่แล้วก็ตะไคร้ลงไปนะเจ้า ใส่เครื่องตี้เฮาโขลกตะกี้นะเจ้า ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วก็ใส่ตูนลงไปเลยเจ้า บางท่านอาจจะใส่ป๋าลงไปก่อนก็ได้นะเจ้า ใส่ลงไปเลย สองมัดตะกี้นะเจ้า น้ำบ่ต้องใส่เยอะนะเจ้า เดี๋ยวน้ำตูนมันจะออกมาแหม ได้กลิ่นความหอมของบ่าแคนขึ้นมาแล้วเจ้า ต๋อนนี้หอมขนาด โอเคค่ะ อันนี้รอหื้อตูนสุกเนาะ คนสักหน้อยนะเจ้า รอหื้อมันสุกก่อน คล้ายๆ กับแกงส้มนะเจ้า แกงก้านตูนทางเหนือ คล้ายๆ แกงส้มอะเจ้า อ๋อ เดือดแล้วเจ้า คนแหมสักกำนะเจ้า รอหื้อตูนเกือบจะสุกนะเจ้า ก็ใส่ป๋า หรือว่าบางคนใส่ป๋าก่อนก็ได้เนาะ แต่อี๊ดจะใส่ตูนลงไปก่อน อี๊ดคิดว่าตูนมันสุกยากกว่าป๋า ตูนก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า กึ่งๆ สุกนิดนึง ก็จะใส่ป๋าลงไปเลย ใส่ป๋าแล้วกดๆ มันสักหน้อยเจ้า บ่ต้องคนเนาะ กดมันลงไป ใส่ผงลำลงไปนะเจ้า เอาละเจ้า ทั้งสองอย่างก็สุกเรียบร้อยนะเจ้า ก็จะใส่นี่ ส้มมะนาวลงไป ส้มมะนาวจ้ะ ใส่มะนาวลงไป สักสองลูกก็ได้เนอะ เปรี้ยวๆ นิดนึง ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ลูกนึงนะคะ หอมมาก โอเคค่ะ ใส่มะนาวไปเรียบร้อยนะเจ้า แล้วก็มาใส่ผักเลยเจ้า โหระพา หรือว่าก้อมก่อบ้านเฮาก็ได้นะเจ้า แล้วก็ต้นหอม บ่มีก้อมก่อก็ใส่โหระพาเนาะ แล้วก็คนเลยจ้า หอมมาก ยิ่งใส่ไอ้โหระพาเข้าไปก็ยิ่งหอมค่ะ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้โห น่ากินขนาดเจ้า หอมหอม เนี่ยเจ้า แกงก้านตูนของอี๊ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องแม่อี๊ด Channel หื้อตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า มากิ๋นข้าวกับแกงตูนตวยกั๋นเจ้า